สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่พูน Channel ครับ กับสวนออมออคิดนะครับ เราผลิตและจำหน่ายกล้วยไม้แวนด้านะครับเคราฤาษีทินเลเซียแล้วครับ และตอนนี้เราก็มีพวกพวงไม้ใบด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องเคราฤาษีครับผม เพราะว่าผมไปดูคลิป ที่ผมทำพวกเคราฤาษีไปเนี่ยที่ที่เก่าๆเนี่ยบางทีผมพูดมันตอนนั้นมันเหมือนมันตื่นเต้นอ่ะพูดไม่ครบมั่งอธิบายไม่ไม่ชัดเจนมั่งวันนี้ผมจะมาอธิบายใหม่นะครับ เรื่องเคราฤาษีนะครับเอาเรื่องเรื่องรดน้ำก่อนนะครับผมจะให้ดูเรื่องน้ำ เคราฤาษีครับที่ผมเคยบอกว่ามันชอบน้ำเยอะๆมากๆนะครับ ชุ่มๆนะครับคือ นะครับผมจะให้ดูนะครับอย่างเงี้ย มันใหญ่นะครับ แล้วก็ ถ้ามันเล็กๆเนี่ยนะครับ ถ้าใหญ่ๆเนี่ย เราเราใช้ระยะเวลาในการรดน้ำเนี่ยอย่างเงี้ยมันรดน้ำแค่ประมาณสักสองสามนาทีมันก็จะเปียกชุ่มแล้วครับแต่เนี่ยมันหนา เราต้องรดรดนานกว่าเดิมมันถึงจะเปียกชุ่มเข้าไปข้างในครับการรดน้ำนะครับคือให้มันชุ่ม นะครับแล้วก็การรดน้ำเนี่ย ผมก็คือบอกว่ามันชอบน้ำมากๆแต่ว่าไม่ใช่บ่อยๆนะครับ เช่นเรารดเนี่ยให้ชุ่มไปแล้วนะครับเราต้องปล่อยให้มันแห้งนะครับไม่ใช่ว่าพอมันรดรดชุ่มเที่ยงมาเห็นเออข้างนอกมันแห้งแล้วข้างในแต่ข้างในมันยังไม่แห้งเนี่ยรดไปอีกข้างในเนี่ยมันจะเน่ามันจะดำนะครับแต่ว่าพวงมันใหญ่ขึ้นมาเนี่ยยังไงมันก็ดำครับแต่ถ้าเรารดน้ำแล้วปล่อยไม่แห้งเนี่ยมันจะดำน้อยฝ่าที่รดน้ำให้มันแฉะๆครับ เนี่ยครับคือการรดน้ำนะครับแล้วก็ บางวันเนี่ยถ้าอากาศมันร้อนๆแห้งๆมากเนี่ย ถ้ามันแห้งๆมากเนี่ยบางทีเราต้องรดตอนเย็นช่วยด้วยนะครับ ดูพวกเส้นเนี่ยครับถ้ามันแห้งอะครับนี่คือเรื่องการรดน้ำนะครับแล้วก็ไอ้ที่ผมอธิบายว่า เวลามันแฝงซ้อนกันเนี่ยตอนนี้ผมพูด จะจะทำมันไม่ค่อยชัดนะครับเวลาซ้อนกันนี้ใช่ไหมครับเราแฝงซ้อนกันอย่างเงี้ย เวลามันอากาศปกติเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่ว่าถ้าแบบฝนตกมันชื้นๆเนี่ย เวลาฝนตกนะครับไอ้ข้างบนเนี่ยมันจะแห้งก่อน แต่น้ำข้างบนมันจะหยดลงมาอยู่ข้างล่าง ไอ้ข้างล่างเนี่ย มันจะอันตรายมันจะมันจะเน่าบางทีมันจะดำข้างในครับคืออย่างเงี้ยครับคือเกิดจากเนี้ยครับ คือข้างบนเนี่ย วันปกติไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าวันฝนตกอะไรเงี้ยครับมันจะหยดน้ำหยดมาข้างล่างมันจะแฉะมากกว่ามันจะมีปัญหาตอนนี้ครับ นะครับแล้วก็ นี่ครับ ไอ้เคราฤาษีเนี่ยนะครับ แล้วก็ปกติครับเราก็ฉีดปุ๋ยนะแต่ที่เคยอธิบายไปนะครับแต่ที่นี่ผมที่ผมว่าอธิบายไม่ค่อยชัดเจนนะ มีมีอะไรอีกไหมออมที่เราอธิบายไม่ชัดเจนอะ
มีตอนเนี้ยก็ไม่ชัดเจนที่ออมฟังอ่ะ
ตรงไหน เรื่องอะไร อ่ะเรื่องอะไรเอาผม <laughs> การรดน้ำเนี่ยเหรอ
<laughs> อ่ะจะจะพูดแล้วนะ
อ่ะ
อ่ะ ก็คือว่าพี่อ่ะ อธิบายไม่ชัดเจน เช่น เคราฤาษีเนี่ย แค่อยู่ต่างพื้นที่เนี่ย หลักการรดน้ำก็ต่างกัน เช่น ถ้าเขาอยู่ข้างล่างเนี่ย เป็นพื้นปูน โอกาสอะ ความร้อนอะ
แห้งเงี้ย
มันแห้งมีเยอะฉะนั้น
มันแห้งเยอะ ก็ลดลดเช้าเย็น
เช้าเย็นอย่างที่พี่บอกถูกต้อง
แต่ อ่าใช่แต่ว่าแต่ว่านี่คือกรณีคือควรจะลดแล้วให้มันแห้ง อย่าให้มันแฉะตลอดเวลาคือลดเอ่อลดสุดแล้วต้องปล่อยมันแห้ง
อ่า อันนี้ถูกต้อง อ่า อันนี้ถูกที่พี่พูด
อ่า
อะไรอีกอย่างหนึ่ง เวลาแฝนอะ ข้างบนกับข้างล่าง ที่พี่บอก ปัญหาอีกอย่างหนึ่ง นอกจากที่พี่บอกแล้วอะ ข้างบนอะบางทีมันมีโรคเน่าดำ แล้วมันอะ เวลาโดนน้ำอะ เชื้อโรคมันก็ตกลงมาด้วย
เชื้อราถ้าถ้าเป็นเชื้อราอ๋อ
เชื้อรา ข้างล่างมันก็จะเน่าไปด้วยเขาถึงได้บอกว่าการที่เราอะลดปุ๋ยหรือลดน้ำเนี่ย
เนาะ
เราควรใช้วิธีฉีดพ่น ไม่ควรจุ่ม เพราะว่าอะไร อธิบายสิ
เชื้อรามันมันติดอยู่ในน้ำไงมันมันจะติด
อืม
นะครับ แล้วก็การแฝงนะครับเคราฤาษีเนี่ย ตอนแรกที่เราทำใหม่ๆเนี่ย มันจะเล็กๆใช่ไหมครับมันก็เล็กเนี่ยเราจะแฝงติดกันเพื่อประหยัดเนื้อที่ แต่จากการที่เราทดลองเลี้ยงมานะพอมันใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ย เราต้องเราต้องขยายนะอย่าให้มันอย่าให้ยอดชนกันถ้ายอดชนกันเงี้ยมันจะไม่ฟูอย่างเงี้ยครับมันจะยาวลงมาอย่างเดียวเราต้องขยับ ขยับให้ห่างออกจากกันเงี้ย ไม่ให้ยอดชนกันครับมันจะโตเร็วกว่านะที่ที่จะทดลอง
ใช่ใช่มันจะโตเร็วเนาะที่ออมเห็นพี่อะพี่ขยับอะ
เออ เพราะ ตอนแรกที่เราไม่เบรกเบรกกันนี้นะมันจะรีบยาวอย่างเดียวนะมันไม่ฟูออกข้างมันจะเบียดกันเงี้ยนะครับ
อืม มันไม่ค่อยโต ใช่
นะ แล้วก็ ไอ้เคราฤาษีเนี่ย ผมมาสังเกตนะในร้านกล้วยไม้เราเนี่ยมันมันมีหลายขนาดนะเนี่ย อันนี้ที่ปกติเนี่ยคือขนาดปกติทั่วไปอันนี้มันมันมีเมื่อก่อนเราจะมีไอ้เล็กๆนะ เล็กฝอยๆเลยแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ทำแล้วเพราะว่ามันมันดำง่ายไง เนี่ยมันไอ้ตัวนั้นมันจะออกดอกดอกจะเยอะแต่เนี่ยมันคือเส้นปกตินะครับแต่อันนี้มันมีรุ่นใหม่อันนี้น่าจะเป็นติดมาจาก น้องนะน้องเอามาฝากเราขายนะแล้วแล้วแล้วมัน แล้วมันนั่นแหละ
ไม่ในสายตาเราเปล่า
อืมไม่ใช่เนี่ยมันมองเส้นคือเส้นมันจะใหญ่กว่า
<laughs> เส้นใหญ่
แต่ว่าเราดูดูใน YouTube
เอามามองใกล้ๆสิพี่ให้
เห็นเห็นใช่ไหม
ให้คุณผู้ชมมองใกล้
อืมเนี่ยแต่ว่าไปดูในในช่อง YouTube มันมีก็มีใหญ่กว่านี้นะเนี่ย
ๆเอามือลองแบบนี้
เห็นไหมชัดไหม
โอเค ชัดแล้วค่ะ
ออมเนื้อเดาของของของเราให้ดูเทียบเทียบกัน มันก็ใหญ่เนี่ย
เอาเปรียบเทียบกัน
เนี่ย ชัดไหม
อันนี้อันนี้ อันนี้ของเรานะคะ
ปกติ นะ เนี่ยมันใหญ่แต่ว่าที่ที่ดูใหญ่กว่านี้ก็มีนะ
อืมใช่เขามีหลายสายสายพันธุ์
นะใหญ่กว่านี้เห็นไหม
เอ้ย แบบ แบบลิ้นพันกันเขามีหลายสายพันธุ์พี่
มัน อืมแต่แต่ต้องระวังให้ดีนะบางทีเหมือนที่เราซื้อมาเมื่อก่อนนะเส้นใหญ่ๆนะ บางทีมัน
อ๋อ ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเส้นใหญ่น่ะ สายพันธุ์นั้นนะคะ เขาปลูก
เลี้ยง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 เราได้ไหมเออเลี้ยงได้ไป
เลี้ยง ที่ไหนเอ่อเลี้ยงในประเทศไทยได้หรือเปล่านะคะ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ปลูกเลี้ยงในประเทศไทยได้นะคะ ก็จะเหมือนพี่ล้าค่ะ นะคะ ก็จะเหมือนพี่ล้าเสียตังค์เปล่า <laughs> พี่ล้าซื้อมา สองพัน นะคะ เอามาแขวนไว้ยังไงก็ตายค่ะ เพราะว่าเลี้ยงในประเทศไทยไม่ได้นะคะ สายพันธุ์นั้น เราก็ต้องเลือกต้นไม้ที่ว่าอยู่ในสายพันธุ์ประเทศไทยได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราก็สังเกตการเลือกซื้อต้นไม้เนี่ยคือต้นไม้ชนิดไหนเนี่ยที่เขาชอบจังหวัดที่เราอยู่อะนะคะ มันก็จะออกดอกดี ออกออกผลดี แล้วก็ต้นก็สวยนะ อย่างเช่นไม้ป่านะพี่เนาะกล้วยไม้ป่าที่ว่าเขาดูกันเป็นภาคๆอะ
อืม
ถ้าไม้ภาคใต้ไปเลี้ยงภาคเหนือมันก็ไม่ออกดอกใช่ไหมไม้ป่าที่เขาบอกกันอะ
หรือว่าเป็นเป็นไม้เหนือมันมันอากาศบ้านเราไม่เย็นไงมันจะไม่ค่อยออกดอก
อ๋อ
บางตัวนะ
บางตัว
อืม
ส่วนมากจะเป็นไม้เหนือ เพราะว่าเขาหนาวใช่ไหม
ที่เนี่ยครับมันเป็นถ้า ถ้าท่านผู้ชมมีอะไรที่มัน ที่เห็นว่าเราไม่ถูกต้องก็แนะนำมาได้นะครับก็มีคนแนะนำเรามาอย่างเช่นในเนี่ยครับ ไอ้ลวดลวดเนี่ย เมื่อก่อนเราใช้เส้นใหญ่ๆเพราะว่า คิดว่ามันแข็งแรงดี คราวนี้พวกแม่ค้าเขาแนะนำบอกว่า ตอนนี้มันเป็น เกี่ยวกับการขนส่งนะมันเป็นน้ำหนักน้ำหนักมันจะเยอะให้ลดขนาดลงมาใช่ไหมอืมเราก็ต้องลดขนาดลงมา
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าเขาชอบซื้อเคราเราเนี่ยไปใส่กับอย่างอื่น เช่นเซรามิก ตีนเป็ด มันจะไปใส่แล้วมันจะพอดีเลย พอดีแฝน สมมติว่ามันประกบ
ห้าสิบเซนไงที่เราเราเราก็ใช้ห้าสิบเซนเนี่ยครับผม
อ่าสมมติมันประกบตีนเป็ดปุ๊บ
อืม
เอามือประกบเป็นตีนเป็ดดิ ปุ๊บ มันจะ <laughs> มันจะสวยพอดีเลยเห็นไหมคะเออ
ครับผมจะยาวพอดีถ้าเมื่อก่อนใช้ห้าสิบเซนอ่ะเอ้ยใช้สี่สิบเซนมันจะสั้นมันจะไม่สวยครับ
ใช่ค่ะ แนะนำนะคะ ใครที่ทำให้ใช้ลวด ห้าสิบ เซนนะคะ
ครับผมแล้วแล้วก็เหมือนกันเหมือน
จะสวย
เนี่ยครับไอ้ที่เราที่ผมแนะนำไปที่ที่ที่งอลวดข้างบนให้มันเยอะเพราะว่าในรังเราเนี่ยมันเป็นสายไฟเบอร์ออปติกเนี่ยมันจะเส้นเล็กเราจะแขวนได้พอดีแต่อันนี้มีแม่ค้าที่เขาซื้อเราไปเนี่ย ในรังเขาเป็นแป๊บไงมันแขวนแล้วมันขบไม่ค่อยอยู่ครับเราก็เปลี่ยนแปลงให้ได้นะครับเนี่ยครับเราก็เปลี่ยนแปลงไปให้ตามสถานการณ์นะครับ อะไรสิ่งดีๆที่มันทำให้มันดีขึ้นได้ผมก็จะทำเลยนะครับ นะครับ
อืม
วันนี้นี่ก่อนนะ
จ้ะ
ครับผมวันนี้ถ้าท่านชอบคลิปการเลี้ยงพวกต้นไม้พวกกล้วยไม้พวกเคราฤาษีเนี่ยครับอย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับผม
ค่ะ ติดตามช่องเราหรือว่าอยากพูดคุยกับเรานะคะ โดยผ่าน ไลน์ ไอ ดี โอ โอ เอ็ม โอ อาร์ ซี เอช ไอ ดี เอส ออมออคิดค่ะ